จากที่ทีมข่าวนิวทีวีได้ลงพื้นที่สอบถามเจ้าของเรือยนต์รับจ้างลากไม้สักท่อน บริเวณเชิงใต้สะพานพระราม 9 เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ในวันนี้เราจะมาดูทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าจะอธิบายเรื่องไม้สักท่อนที่เป็นแพกลางกรุงอย่างไร นายเฉลิมเกียรติสุสาคร ผู้อำนวยการส่วนยุทธการ ด้านการป้องกันและปราบปราม สำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า กรมป่าไม้กล่าวว่า ในส่วนของไม้สักท่อนที่ลอยอยู่บริเวณดังกล่าว เป็นไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่พื้นที่ที่ไม้สักท่อนมาลอยอยู่ตรงจุดพักไม้ จะต้องสอบถามจากกรมเจ้าท่า เนื่องจากเป็นผู้ดูแลโดยตรง
โอกาสที่จะเป็นไม้เถื่อนตรงนี้ ค่อนข้างยาก เพราะว่ากระบวนการในการตรวจสอบ พอที่จะได้มาถึงตรงนี้ หลายขั้นตอนก็ในส่วนของการที่เขาไม้ที่วางเนี่ยเป็นเรื่องของกรมเจ้าท่าที่เขาจะจัดการแต่การควบคุมไม้ถูกต้องหรือผิดเนี่ย ที่มาของไม้เนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้
ในส่วนของกระบวนการนำไม้สักท่อนจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยโดยวิธีทางน้ำ นายเฉลิมเกียรติและนายเมธานีศรีมันตระ หัวหน้าด่านป่าไม้กรุงเทพ สาขาคลองเตย ได้ร่วมกันอธิบายให้ทีมข่าวนิวทีวีได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น โดยเริ่มแรกก่อนที่จะนำไม้สักท่อนมาจากพม่า จะต้องผ่านการประมูล และขอใบรับรองถิ่นกำเนิดหรือ CO ก่อน จากนั้นก็จะนำไม้สักท่อนลงเรือขนส่งสินค้าไปอย่างท่าเรือกรุงเทพในส่วนนี้ทางกรมศุลกากรและกรมป่าไม้จะตรวจสอบใบ CO และใบแสดงรายการสินค้าว่าตรงกับเอกสารที่มีหรือไม่ ทั้งชนิด ขนาดและจำนวน ซึ่งเรื่องการเสียภาษีทางกรมศุลกากรจะเป็นผู้ประเมิน ถ้าเรียบร้อยก็จะได้ใบตรวจปล่อย และประทับตราขนไม้ออกจากท่าเรือ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้จึงจะได้ใบเบิกทางมาจากนั้นเรือดังกล่าวจะไปยังจุดพักไม้ เพื่อส่งให้กับเรือยนต์ที่เจ้าของโรงเลื่อยจ้างมา ซึ่งเมื่อเรือยนต์ได้รับการประสานกับทางโรงเลื่อย ให้ส่งไม้สักท่อนไป ก็จะต้องขอใบเบิกทางอีกครั้งกับด่านป่าไม้กรุงเทพ ขอใบเบิกทางเรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งไม้สักท่อนไปยังโรงเลื่อย และทางโรงเลื่อยจะลงบัญชีไม้เพื่อควบคุมการแปรรูป พร้อมส่งไปดำเนินการแปรรูปต่อไป ทั้งนี้จากสถิติคดีการกระทำผิดเกี่ยวกับป่าไม้ ปีงบประมาณ 2555 ถึงเดือนเมษายน 2557 พบว่าในปีนี้มีสถิติคดีสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับสถิติจับกุมเวลาเดียวกันในช่วงปีก่อน อย่างไรก็ตามขณะนี้ประเทศพม่าได้สั่งหยุดการประมูลไม้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการโรงเลื่อย รวมทั้งการจัดเก็บภาษีรายได้ของภาครัฐอย่างไรทีมข่าวนิวทีวีจะได้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกในตอนสุดท้ายต่อไป พนิชช่างทองถ่ายภาพ วรารัตนชัยพัฒน์กุลเจริญ ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน